จำลูกน้องได้ไหมคะว่าคนไหนชื่ออะไรคะ ขอเชิญท่านนิดนึงนะคะ ขอเสียงปรบมือค่ะ ไม่ทราบว่า ท่านจำลูกน้องคนไหนได้บ้างนะคะเรียงลำดับ คนนี้
คนโน้นเดี๋ยวอยู่ห้องบัตร แต่เดี๋ยวชื่อเนี่ยจำไม่ได้ ห้องบัตร เดียวเดียว หนึ่งเหรอหนึ่ง หนึ่ง อันนี้เข็มอยู่ศูนย์ข้อมูล ครับ อันนี้อยู่การเงิน กีตาร์ อันนี้ชมพู่ อันนี้เจ้าแม่ คนนี้เจ้าแม่เห็นในเว็บไซต์บ่อยเห็นใน Facebook บ่อยคนนี้หญิงลีหญิงลี อันนี้เดี๋ยวอยู่ห้อง เนี่ยประชาสัมพันธ์คนนี้ประชาสัมพันธ์ครับ น้องสาวแล้วอันนี้ก็การเงินเหมือนกันการเงินน้องจอย อันนั้นติ๊ก อยู่ธุรการถ้าถ่ายรูปให้ผมบ่อยครับครับ ก็ขอบคุณพวกเราทุกคนนะที่มาช่วยแสดงทำให้งานได้ครึกครื้นขึ้น ครับ
ก็อยากจะบอกว่า ท่านผอ.นะคะ เคยขอเชิญถ่ายรูปกับท่านนิดนึงค่ะ
หนึ่ง สอง สาม อีกรูปนะครับ